ทุกคนสี่แยกที่สวยที่สุดดูสิ เดชาติวงศ์นครสวรรค์นี่ สวยงาม ตรงไปข้างหน้านี้ก็ไปเซ็นทรัลแต่ถ้าเราเลี้ยวตรงนี้เนาะ จะไปไหนรู้ไหมสวรรค์วิถีเพื่อจะไปเช็คอินที่ Beverly hill park ทุกคน มาตามมาทุกคนนี่ขวามือนี่สะพานเดชาติวงศ์เห็นไหม นี่สวยมากเลยทุกคน นี่หอนาฬิกาอยู่ข้างหน้าเห็นไหม ไปมุ่งหน้าสวรรค์วิถีกันนี่รถเมล์ ท้องสองแถวสีเขียววิ่งทั้งวันจ้ะทุกคน ทุกคนสตรีนครสวรรค์จ้ะ ซึ่งตรงนี้แหละจุดเกิดเหตุจะมีรัศมี500 เมตรทุกคนก็จะเป็นโรงแรมนะฮะแต่ไม่ใช่เส้นตรงนะเป็นเส้นเลี้ยวขวาด้านหน้าจะมีโรงแรมรีสอร์ทนะฮะตรงนี้จะมีรีสอร์ทเป็น10 แห่งทุกคนก็เดาเอาละกันว่าที่ไหนที่ไม่คืนค่ามัดจำกุญแจเรา 1,000 บาทเมื่อกี้โทรไปก็ไม่รับไลน์เป็นเดือนๆตอบว่าจะคืนไลน์แล้วไลน์อีกทวงแล้วทวงอีกทุกคนเขาก็ยังไม่คืนตั้งแต่พฤศจิกานะครับนี่แหละฮะไม่ไกลจากจุดตรงนี้เลยโรงเรียนนครสวรรค์สตรีนะฮะนี่ฮะ แถวๆนี้เลยไม่อยากจะบอกนะโรงแรมอะไรนะฮะทุกคนจ๋าแต่ไม่ได้อยู่ถนนสวรรค์วิถีแน่นอนทุกคน นะครับ จะเลี้ยวขวาไปทางนี้หรืออะไรยังไงก็เดาเอาเองแล้วกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ฮะบรรยากาศสวรรค์วิถีในตัวเมืองนครสวรรค์ธนาคารออมสินด้วยเนี่ยทุกคนเห็นไหมจำง่ายๆแลนด์มาร์กอีกอันหนึ่ง บางคนอยากรู้ไง ไปสถานีตำรวจเขาก็อยากรู้แต่ว่าต้องให้เราบอกตอนที่เรารับแจ้งความไม่ใช่มาถามกันนอกรอบถูกไหมเดี๋ยว ดีไม่ดีมันหลุดไปแล้วเราก็โดนข้อหาหมิ่นประมาทเหมือนกับกรณีลูกหมีอะฮะ เจ้าหนี้ใช่ไหมโดนลูกหนี้ฟ้องหมิ่นว่าไป ขนาดใช้ตัวอักษรย่อนะ นางเขายังไปฟ้องคนที่เป็นเจ้าหนี้ได้เลย ใช่ไหมลูกหนี้ที่เป็นนางร้ายอะฮะ ยังไม่จบสิ้นจะไปร้องฟ้องค่าเสียหายเขาหาว่าไปหมิ่นไปออกรายการอะไรประมาณอย่างเงี้ยไปออกรายการแฉเขาอย่างเงี้ยทั้งๆที่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อเห็นไหม ขนาดนั้นไม่เอ่ยชื่อนะครับทุกคน นี่ทุกคนวัดนครสวรรค์ทุกคนจ้า วัดกบก็อีกค่อนข้างระยะหนึ่งนะครับทุกคน นี่ฮะสามารถไปอุทยานสวรรค์เนี่ยซ้ายมือได้เลยทุกคน เดินทะลุไปเซ็นทรัลได้ นะครับ นี่ครับทุกคนภายในวัดกบนี่คือ พระพุทธศรีสวรรค์ทุกคนครับ มาดูฝั่งนี้กัน หลวงพ่อเดิมทุกคน ก็ไม่ไกลจากโรงแรมรีสอร์ทที่ไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจเมื่อกี้โทรไปเขาก็ไม่รับสายแล้วก็ปิดมือถือไปเลย นะครับหลังจากที่ทวงลูกสาวเจ้าของรีสอร์ทมาตั้งแต่พฤศจิกาธันวาและนี่วันที่17แล้ววันนี้วันหวยออกนะครับทุกคน โอเคไหมถ้าถูกหวยเราก็คงรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ของเราแล้วคงไม่ตามต่อก็ยังได้เนาะแต่เราจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโลกสังคมให้เขาแบบ เป็นทั้งแม่ทั้งลูกเจ้าของรีสอร์ทจริงๆอยู่ไม่ไกลนะอยู่ตรงแถวสตรีนครสวรรค์ไปครับประมาณ500กว่าเมตรเองทุกคน นะครับในรัศมีตรงนั้นแถวเกาะยวนประมาณนั้นนะทุกคนตรงนั้นจะมีโรงแรมเยอะฮะทุกคนจะ อยากรู้ละสิว่าชื่ออะไรเราไม่บอกนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไล่ไทม์ไลน์ลงอีกช่องหนึ่งถ่ายลงอีกช่องหนึ่งว่าวันที่เราเช็คอินวันอะไรโอนเงินไปยังไงเขาพูดอะไรสนทนารับปากว่าจะคืนยังไงทุกคนจะได้ติดตามช่องนั้นอย่างน่าสนใจทุกคนจ้ะแต่เราไปถึงสน.ตำรวจบางทีเขาก็จะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยไงเสียหายแค่1,000 เดียวเป็นแพ่งไม่ได้คดีอาญาไม่ได้คือเขาไม่ได้มองถึงการพยายามแม้แต่จะคิดฉ้อโกงด้วยซ้ำถ้าเป็นการฉ้อโกงเนี่ยมันเป็นคดีอาญาได้ครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าทำหน้าที่ตามไป เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็คงอาจจะมองอีกมุมหนึ่งนะเป็นเรื่องเล็กอย่างเงี้ย นะครับแต่เขาทำกับรายอื่นด้วยไงมึงทำไมมึงไม่ถามกูเลย ไม่สอบถามเลยนะครับพอเราไม่บอกชื่อรีสอร์ทเท่านั้นแหละทำเป็นโกรธไม่พอใจหรือไง ไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่าเวรกรรมใครเวรกรรมมันถ้าคุณ โบยใช่ไหมเมื่อกี้ที่สำนักงานไกล่เกลี่ยของศาลแขวงเขาบอกว่าพวกเนี้ยจะโบยฮะ ตำรวจสน.มันจะโบยให้เป็นเรื่องเล็กไม่เป็นคดีอาญามันก็จะบอก ให้ไปแพ่งเอาไปหาทนายเอาเองอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเช็คอินที่ Beverly Hill Park นะทุกคนจะเดินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคน